ไปเลย
โดนกัด แม่โดนกัด
เร็ว โอ้ ตัวใหญ่มาก แล้วมันมาอะไรลูก
มันมายืน
โอ้
ดูแล้ว แต่ช่างเลย
อะไร เห็นไหมลูก เห็นไหม เห็นไหมลูก เห็นไหม ว้าว ระบายเลย ระบายได้ไหม มา โอ้โห ระบาย โอ้โห ไดมอนด์ ดูไดโนเสาร์ใหญ่ ไดมอนด์ ไดโนเสาร์ใหญ่เลยลูก โอ้ ขึ้นไป ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย
โดนกัด แม่โดนกัด
เร็ว
แม่โดนกัด จัวมันเลยนะ
จัวเหรอ
จัวมัน
ไม่กลัว กลัวทำไม มันตัวใหญ่มากเลย เห็นไหมนนท์ โอ้ ตัวใหญ่มาก อึบ
ระวังด้วย
แล้วมันมาอะไรลูก
เลี้ยวมาทางนี้ เลี้ยวมาทางนี้
มาอะไรบอกก่อน มาดูอะไร
มาดูนี่ก่อน
ว้าว โอ้
มาถ่ายรูปตรงนี้
โอ้โห โอ้โห
เร็ว
ดูเร็วลูก เราดูเร็ว
อุ๊ย เราไม่เคยเดินอ้อมมาทางนี้เลยพ่อ
อะไรเนี่ย
ให้ไดมอนด์มายืน
โอ้
ดูเร็ว แต่ช่างเลย
อะไรวะ
แต่ช่างใส่หมวก
อะไรวะ นี่ไง
ไม่เอา
โอ้โห
เห็นไหม
เห็นไหมลูก เห็นไหม เห็นไหมลูก เห็นไหม ว้าว อะไรวะ ตัวอะไร
ตัวอะไรลูก
ว้าวไหม
ไหนอะ
ว้าวไหม ว้าวก่อนเร็วๆ ปัดโทเร็ว
ให้แม่แกะให้ก่อน
เสา เอาระบายเลย ระบายได้ไหม มัน มัน มาแล้ว โอ้โห ไดมอนด์ระบายสีครับ
เอาลูกมาถ่ายรูป
ฮะ มันทำอะไร ระบายสีเหรอ เอาทำได้ไหม เอา เอาสีใหม่ เอาสีใหม่ดิลูก เอาสีดิ ทำได้ไหม ไหน โอ้ ทาสีเหรอ สีเหลือง สีเหลือง นี่สีเหลืองใส่ปากมันเนี่ย ใส่ปากมันนี่ มาเลย ทาจมูกมันเลย ออกไหม ทำให้มันได้ ทำให้มันได้ ระบายสี ระบายสี เอาสีนี้ เอาใส่ตามันเร็ว นี่ใส่ตา นี่ใส่ตามัน นี่ทำงี้ ทำงี้ เอาเร็ว มีไหม อย่างนี้ไหม
ทำเป็นอยู่
ได้ไหม โอ้ ได้นี่หว่า เอาสีนี้ด้วย ระบายเลย เออ เอาสีพิงค์ด้วย
รอยตีน เรียกว่ารอยตีน
มา อันนี้เร็ว
ไปทางนี้ ไปตามพ่อมา มาเร็ว มาพ่อลูก มาทางนี้ ไปทางนี้
อะไร
ไปทางนี้คะ
ไดมอนด์มาระบายสีไดโนเสาร์ครับ โอ้โห ระบายอย่างเนี้ย โอ้โห ระบายเป็นแบบเนี้ยลูก เอาดิ เอาดิ ทำได้ไหม อันเนี้ย ระบายเลย อันนี้ลูก อันนี้ นี่ ระบายเลย โอ้โห ทำมึงดิ เอาเร็ว โอ้โห ระบาย เอาสีอะไรอีกวะ เอาสีนี้ ไหน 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 เอามือออกเสร็จยัง ระบายอีก ระบายอีก